บ่อยครั้งที่ความสดใสร่าเริงและซุกซนอาจทำให้เรามองว่าเจ้าตัวเล็กเหล่านี้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ แต่แท้จริงแล้ว ความเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายอาจพรากชีวิตพวกเขาไปจากเราได้ทุกเมื่อ และบางครั้งโรคร้ายก็ไม่อาจเอาชนะได้ด้วยความสามารถของสัตวแพทย์เพียงคนเดียว หากต้องอาศัยความร่วมมือของทีมบุคลากร ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญจากหลายสาขาเพื่อต่อกรกับโรคร้าย ต่อลมหายใจให้เจ้าตัวเล็กเหล่านี้ ความก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการแพทย์ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาทำให้การตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคมีความสะดวกรวดเร็ว และช่วยต่อชีวิตมนุษย์นับล้านให้มีอายุยืนยาวขึ้น อย่างการรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือดผ่านสายสวน ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคที่นิยมใช้แทนการผ่าตัดเปิดช่องอก เพราะแผลผ่าตัดมีขนาดเล็ก ช่วยลดการสูญเสียเลือดขณะรักษา ร่นระยะเวลาพักฟื้น ลดความเสี่ยงจากภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัด ซึ่งส่งผลให้อัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยลดลง ผลลัพธ์ของการรักษาที่น่าพอใจนี้เอง ที่ทำให้ศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ชลดาบูรณการ ผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล และทีมสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์เล็ก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตัดสินใจนำเทคนิคการใช้สายสวนหลอดเลือดมาประยุกต์ใช้กับการรักษาสุนัขและแมว
ประมาณกลางปี 2558 ตอนนั้นก็จะมีสุนัขตัวแรก ที่เข้ามาทำหัตถการสายสวน หรือบางคนเรียกมัณฑนาการสายสวน ภาษาอังกฤษคือ cardiac intervention เราทราบว่าวิทยาการนี้ได้ใช้ในคนมาเป็นเวลาค่อนข้างระยะหนึ่งแล้วล่ะ โชคดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ส่งทีมแพทย์เข้ามาช่วยเลยนะคะ ท่านเชี่ยวชาญมากทางด้าน cardiac intervention ในคน
ตอนเริ่มต้นเนี่ยก็ได้รับการปรึกษามาจากอาจารย์ชลดาได้คุยกันว่ายังมีสุนัขซึ่งมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจอยู่ค่อนข้างจะหลายแบบ แล้วก็มีปัญหาว่าบางครั้งเนี่ยการผ่าตัดก็อาจจะได้ผลไม่ดีนักหรือมีอันตรายในการผ่าตัดได้ค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นไปได้ไหมว่านำเทคโนโลยีในคนเนี่ยมาลองใช้
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วสันต์อุทัยเฉลิม คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจและหลอดเลือดในคน ที่เข้ามาร่วมถ่ายทอดความรู้เพื่อเสริมความเชี่ยวชาญทักษะในการใช้สายสวนหลอดเลือด ให้กับทีมสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยประสานการทำงานร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดร.ศิริรักษ์สุรเชษฐพงศ์และอาจารย์สัตวแพทย์หญิง ดร.สายแก้ว สัตยธรรม ผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล แผนกสัตวแพทยศาสตร์ ผู้ทำหน้าที่ตรวจวินิจฉัยความผิดปกติในหัวใจของสุนัขโดยละเอียดก่อนที่จะวางแผนการรักษาร่วมกับทีมสัตวแพทย์ท่านอื่นๆต่อไป
จะเป็นคนที่มาช่วยประสานงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาจารย์ชลดา อาจารย์ศิริลักษณ์หรือว่าคุณหมอวสันต์อาจารย์ทุกท่านมีงานค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะมาจัดสรรเวลาที่จะมาทำงานร่วมกันเนี่ยก็ต้องอาศัยคนช่วยประสาน แต่ว่าโชคดีที่มีคุณพยาบาลสองท่านของอาจารย์วสันต์นะคะ ช่วยประสานงานเรื่องของการสั่งซื้ออุปกรณ์สินค้ากับทางบริษัทให้นะคะ การนัดวันทำผ่าตัด การนัดห้องผ่าตัด พวกนี้ค่ะก็คือจะเข้ามาช่วยอาจารย์ดูในเรื่องของตรงนี้ แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่ช่วยประสานในเรื่องการติดต่อกับเจ้าของไข้นะคะ ก็จะมีการแนะนำว่าน้องควรที่จะทำตัวยังไงก่อนผ่าตัด หรือว่าถ้าเจ้าของเนี่ยได้รับยาไปมีปัญหาหรือว่าสงสัยในเรื่องของการใช้ยาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยประสานงานตรงนี้ค่ะ
ค่ะว่าไอ้ช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยเขามีอาการอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า ปกติเนี่ยจะเป็นคนที่จะเริ่มทำงานวินิจฉัย ก็คือจะเป็นคนบอกว่าสุนัขตัวนี้เป็นโรคอะไร เสร็จแล้วเราจะเป็นคนที่จะวางแผนให้ว่าเขาควรที่จะเลือกเข้ารับการรักษาในรูปแบบไหน ผ่าตัดเนี่ยจะมีความเสี่ยงมากกว่า เพราะว่ามันจะต้องเปิดผ่าช่องอก สายสวนเนี่ยปลอดภัยมากกว่า หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาคุยในทีมงานว่าถ้าเขาเหมาะที่จะไปผ่าตัดก็ไปผ่าตัด ถ้าเหมาะที่จะทำสายสวนก็คือเข้าทำสายสวนนะคะ ตอนที่ระหว่างทำงานผ่าตัดก็คือจะช่วยในเรื่องของการทำอัลตราซาวด์ตัวหัวใจหรือทำ echocardiography ค่ะ เพื่อที่จะช่วยเช็คตำแหน่งของอุปกรณ์ ช่วยดูภายในห้องหัวใจว่าตอนนั้นเนี่ยอุปกรณ์ไปอยู่ที่ตรงไหนแล้ว
ตอนที่สูบอะ ใช่ สูบไม่ได้ต้องเป็นตอนเด็กแน่เลย คือต้องเป็นอันที่ 5 เลยอะค่ะ
ทีมสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์เล็ก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เริ่มใช้สายสวนรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือดครั้งแรกกับน้องเจแปน สุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ที่ป่วยด้วยโรคหัวใจ PDA ซึ่งเป็นโรคทางพันธุกรรมตั้งแต่กำเนิด แล้วโรคหัวใจ PDA คืออะไร
มีความผิดปกติคือหลอดเลือดระหว่างหลอดเลือดแดงใหญ่เอออร์ตากับหลอดเลือดที่ไปปอดคือ pulmonary artery เนี่ยไม่ปิด ซึ่งจริงๆแล้วหลอดเลือดนี่มีอยู่แล้ว แต่มักจะปิดเวลาที่สัตว์ คลอดออกมา ถ้าหลอดเลือดนี้ยังมีอยู่นั่นหมายความว่าก็จะมีการผสมของเลือดเลือดแดงที่ฉีดไปก็จะไปที่ปอดได้ ขณะเดียวกันก็จะไหลกลับเข้ามาที่หัวใจห้องซ้าย หัวใจห้องซ้ายก็โหลดมาก ทำงานเยอะหัวใจก็จะโต ถ้าเกิด เราพบตอนอายุประมาณปีหนึ่งแล้วขนาดรูของหลอดเลือดที่เปิดในใหญ่ นั่นหมายความว่าอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานก็ต้องเริ่มใช้ยา เราก็พิจารณาว่าเราคงจะต้องใส่อุปกรณ์ ซึ่งวิธีนี้ดีมากเลยเอาสายสวนใส่เข้าไปเอาอุปกรณ์ไปปล่อยแล้วหลังจากนั้น เราก็เอาสายที่เราใส่ออกนะคะ แล้วก็เย็บปิดหลอดเลือด สัตว์ก็จะอยู่ในความดูแลของสัตวแพทย์อีก 1-2 วันเท่านั้น แล้วก็ไม่มีร่องรอยแผลผ่าตัดมากมายเหมือนกับการที่เราจะต้องเปิดหน้าอกออกมา เพราะฉะนั้นวิธีการสายสวนหัตถการก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยทำให้สัตว์อาจจะรักษาได้เกือบ 100% นะคะในบางโรค พร้อมๆกับทำให้ฟื้นตัวได้เร็ว มีผลข้างเคียงน้อย
เทคโนโลยีที่มารักษาในสัตว์ในปัจจุบันเนี่ยก็จะล้าหลังในคนไปประมาณ 20 ปี โดยเฉพาะในบ้านเราเนี่ย ยังไม่เคยมีการรักษาด้วยวิธีนี้มาก่อนเจแปนจะเป็นรายแรกที่นำเอาเทคโนโลยีที่ในคนเนี่ยแล้วมาประยุกต์ใช้ในสัตว์นะครับ ก็คือการรักษาผ่านทางสายสวนโดยไม่ต้องถึงขั้นผ่าตัดใหญ่นะครับ
จริงๆแล้วโรคนี้ถือว่าเป็นโรคที่มีพยากรณ์โรคที่ค่อนข้างดีมาก คือสามารถที่จะทำให้สุนัขเนี่ยหายกลับมาเป็นปกติได้เลย ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะไปอุดไอ้ตัวหลอดเลือดนี้ให้มัน ไม่มีการไหลของเลือดอีกต่อไปอะค่ะ
หลังจากการรักษา น้องเจแปนมีอาการดีขึ้น และกลับมาร่าเริงเป็นปกติ แต่ยังคงต้องดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิดตามคำแนะนำของสัตวแพทย์ พร้อมทั้งเข้ารับการตรวจสุขภาพทุกๆเดือน เพื่อติดตามอาการว่ามีผลข้างเคียงจากการใช้อุปกรณ์ปิดหลอดเลือดในหัวใจหรือไม่ เช่นเดียวกับน้องข้าวเหนียว หนึ่งในสุนัขที่เคยมีภาวะลิ้นหัวใจตีบ ส่งผลให้ระบบการไหลเวียนของเลือดติดขัด จนเกิดความดันในหัวใจสูงขึ้นเรื่อยๆ และเสี่ยงต่อภาวะหัวใจล้มเหลว ทีมสัตวแพทย์จุฬาตัดสินใจจะประยุกต์ใช้สายสวนร่วมกับบอลลูนเข้าไปขยายลิ้นหัวใจ เพื่อให้กระแสเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น
ถ้าตำแหน่งของการตีบอยู่ตำแหน่งลิ้นเนี่ย การทำค่อนข้างจะสะดวกกว่าอย่างอื่นนั่นคือใช้สายสวนเข้าไปสายพิเศษอันหนึ่งที่มีบอลลูนอยู่ตรงปลายนั้นเมื่อไหร่ที่เข้าไปอยู่ในตำแหน่งของอยู่ระหว่างกลางของลิ้นแล้วเราก็เปิดบอลลูนออกนั่นหมายถึงว่าหลังทำเสร็จความดันในหัวใจขวาก็จะลดลง แต่มันก็ยังมีข้อที่จะต้องพิจารณาหลายเรื่องนอกจากการตีบที่ลิ้นนี่แล้วมันก็ยังมีอีกหลายกรณีเช่นลิ้นพัลโมนารีเนี่ยมีการตีบข้างบน และก็มีการตีบข้างล่างลิ้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ตีบตรงลิ้นเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเรื่องเอ๊ะทำไมตีบล่ะคุณหมอที่เข้าไปทำ cardiac intervention ก็คงต้องดูตั้งแต่เริ่มแรก ว่าจุดไหนเป็นจุดที่ทำการตีบมีกี่จุดและจุดนั้นสามารถเปิดโดยวิธีการทำบอลลูนได้หรือไม่
อาการป่วยอีกรูปแบบหนึ่งที่แม้จะไม่ได้เป็นโรคทางพันธุกรรม แต่มักจะเกิดขึ้นกับสุนัขสูงอายุมากขึ้น นั่นก็คือภาวะหัวใจหยุดเต้น อย่างกรณีของน้องฟีฟา ที่หัวใจไม่ส่งกระแสไฟฟ้าตามปกติ ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจช้ากว่าที่ควรจะเป็น หรืออาจหยุดเต้นเป็นระยะระยะ มีเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงร่างกายไม่เพียงพอ น้องฟีฟ่าจึงมีอาการเสื่องซึมนอนหลับเป็นเวลานานและเป็นลมบ่อยครั้ง
ความผิดปกติที่พบว่าหัวใจเนี่ยไม่ส่งคลื่นไฟฟ้าออกมาหรือหัวใจไม่เต้นเป็นบางระยะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องใส่เครื่องที่เราเรียกว่าเครื่องกำเนิดคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือเครื่อง pacemaker ก็จะเอาปลายของ lead เนี่ยเข้าไปเกาะติดกับผนังหัวใจเมื่อต่อเข้ากับแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทดลองปล่อยสัญญาณหลังจากนั้นถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดีเราก็จะฝังทั้งอิเล็กโทรดแล้วก็แบตเตอรี่เอาไว้ในตัวส่วนเรื่องการตั้งว่าขนาดอัตราการเต้นหัวใจมากน้อยแค่ไหนเราก็ใช้คอมพิวเตอร์ข้างนอกช่วยตั้งได้เป็นจุดหนึ่งที่ช่วยได้ดีถ้าความผิดปกติอยู่ที่การนำไฟฟ้าและการสร้างคลื่นไฟฟ้าหัวใจเท่านั้น
หลังการติดเพซเมเกอร์ทีมสัตวแพทย์จะนัดตรวจติดตามผลการรักษาและปรับตั้งค่าอุปกรณ์เป็นระยะระยะเพื่อให้แน่ใจว่าเพซเมเกอร์จะยังคงทำงานได้ดีเมื่อหัวใจหยุดเต้น และไม่ส่งผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายกับน้องฟีฟ่า
ถ้าเราใช้ intervention การผ่าตัดเล็กเข้ามาช่วยเนี่ยมันอาจจะทำให้ลดการใช้ยาลงนะคะเพราะว่าเราไปแก้ที่ต้นเหตุเราไม่ได้รักษาตามอาการนะคะโอกาสที่สุนัขจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็จะมีเยอะในอนาคตเนี่ยน่าจะมีการนำวิทยาการที่ใหม่ๆมากขึ้นนะคะเพราะจริงๆแล้วต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ก็มีการพัฒนานะคะอุปกรณ์การแพทย์ไปอีกหลายแบบอีกเยอะมากนะคะที่สามารถที่จะนำมาปรับมาใช้ได้ตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์หลายๆอย่างนะคะแล้วก็วิธีการรักษาเนี่ยงานวิจัยหรือว่าเงินทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะลงไปที่เรื่องของโรคหัวใจนะคะ
หัวใจของสุนัขกับหัวใจของคนเนี่ยถึงแม้จะคล้ายกันเนี่ยแต่ตำแหน่งที่อยู่ position ที่อยู่เนี่ยจะไม่ตรงกันนักปัญหาสำคัญคือน่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ซึ่งอุปกรณ์นี้ส่วนใหญ่ตอนนี้ยังไม่ได้มีอุปกรณ์เฉพาะ สำหรับสัตว์ยิ่งขนาดเล็กมากขึ้นก็ยิ่งมีปัญหามากขึ้นเพราะว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่เราใช้ในคนและหลอดเลือดของคนเนี่ยก็ใหญ่กว่าในสัตว์สายที่เราเตรียมมาอาจจะไม่พอดีนักเส้นเลือดในสัตว์ก็จะขนาดเล็กกว่าในคนอุปกรณ์ที่ใช้อาจจะไม่พอดีนักหรืออะไรนะก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปเป็นเคสเคส
แม้ว่าการใช้สายสวนหรือ Cardiac Intervention รักษาโรคหัวใจจะยังมีข้อจำกัดเรื่องขนาดของสายสวนและอุปกรณ์ ซึ่งใหญ่กว่าหลอดเลือดของสุนัขหลายสายพันธุ์ แต่ก็เป็นเทคนิคที่มีความปลอดภัยต่อตัวสัตว์มากกว่าการผ่าตัดเปิดช่องอก และการเริ่มต้นนำเทคโนโลยีสายสวนรักษาคนมาประยุกต์ใช้เพื่อรักษาโรคหัวใจในสุนัขก็นับเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นของวงการสัตวแพทย์ไทย นำมาสู่โอกาสในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ ที่อาจต่อยอดสู่การแก้ไขความผิดปกติในอวัยวะส่วนต่างๆของสุนัข รวมทั้งการรักษาโรคในสัตว์ชนิดอื่นๆด้วย
คิดว่า ในอนาคตเนี่ยความก้าวหน้ามันจะมากขึ้นกว่านี้มากๆ วงการสัตวแพทย์บ้านเราอะค่ะก็น่าจะสามารถที่จะพัฒนาไปได้ใกล้เคียงกับต่างประเทศมากยิ่งขึ้นค่ะยิ่งณปัจจุบันนี้ก็คือมีทีมแพทย์ซึ่งมีความเชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนการรักษาของเรา เราคิดว่าเราน่าจะได้เรียนรู้อะไรจากทางทีมแพทย์ของคนเนี่ยเข้ามาช่วยเราได้มากขึ้นค่ะ
ในอนาคตเนี่ยน่าจะมีการนำวิทยาการที่ใหม่ๆมากขึ้นนะคะความท้าทายก็คือเรื่องของ บุคลากรนะคะที่จบมาโดยตรงหรือมีความชำนาญนะคะในเรื่องของการผ่าตัดเหล่านี้เนี่ยยังมีค่อนข้างน้อยในประเทศไทยนะคะการพยากรณ์โรคอะไรพวกนี้ค่ะก็ยังมีข้อจำกัดเพราะว่ายังไม่มีผลรายงานในระยะยาวอย่างเช่น10ปีเป็นยังไง5ปีเป็นยังไงก็ยังขาดข้อมูลตรงนั้นอยู่ค่ะ
คิดว่าถ้ามีการตื่นตัวกันในวิชาแขนงนี้มากขึ้นเนี่ยทางสัตวแพทย์ก็คงจะมีการพัฒนาไปซึ่งน่าจะพัฒนาได้ค่อนข้างเร็วเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีที่ใช้ในคนอยู่แล้วเราอาจจะพัฒนาอุปกรณ์ที่เอามาใช้สำหรับในสัตว์ ตัวขนาดเล็กๆต่อไปนะครับโอกาสในการรักษาโรคอื่นๆก็คงจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับคือวิธีการรักษาแบบไม่ต้องผ่าตัดใหญ่นะครับเป็นรักษาผ่านทางสายสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนเข้าทางระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบทางเดินอาหารระบบทางเดินปัสสาวะนะครับสลายนิ่วหรืออะไรต่างๆอีกหน่อยก็คงจะมีการพัฒนาเอามาใช้ในสัตว์ได้ครับ
แม้ภารกิจช่วยชีวิตเจ้าตัวเล็กเหล่านี้จะมีข้อจำกัดมากมาย แต่รองศาสตราจารย์นายแพทย์วสันต์อุทัยเฉลิม ศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดร.ชลดา บูรณาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดร.ศิริรักษ์ สุรเชษฐพงศ์และอาจารย์สัตวแพทย์หญิง ดร.สายแก้ว สัตยธรรม รวมทั้งทีมงานสัตวแพทย์ โรงพยาบาลสัตว์เล็ก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะไม่มีวันหยุดทุ่มเทความรู้ ความสามารถให้กับการรักษาโรคหัวใจในสัตว์เลี้ยง เพราะความร่วมมือจากบุคลากรผู้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญหลากหลายสาขา ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการรักษาชีวิตเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ให้มีอายุยืนยาวต่อไป
เราเห็นเจ้าของมีความสุขเวลาที่น้องเขามีอาการดีขึ้นเหมือนกับเวลาเห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่เวลาพาลูกน้อยไปหาคุณหมออย่างนั้นเลยค่ะพอได้รับคำขอบคุณจากเจ้าของได้รับรอยยิ้มจากเจ้าของนี่คือสุดยอดแล้วค่ะคือมีความสุขมากค่ะ
ถือว่าการทำงานตรงนี้เนี่ย เป็นการตอบแทนสังคมนะคะเป็นการตอบแทนประเทศชาติอย่างหนึ่งทำให้เราได้ใกล้ชิดกับสัตว์ป่วยได้ใกล้ชิดกับสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะซึ่งเวลาที่เราทำแล้วน้องดีขึ้นน้องดูแข็งแรงเจ้าของบอกว่าเหมือนเปลี่ยนน้องเป็นคนละตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เรามีความสุขคงไม่ได้เป็นเรื่องของเงินนะคะแต่ว่าผลที่ได้ก็คือเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจแล้วก็ความสุขมากกว่านะคะ
คือเราช่วยเพิ่ม นวัตกรรมใหม่ๆให้กับสัตวแพทย์นะคะ เป็นความสุขที่ได้ร่วมมือกับคุณหมอท่านอื่นเป็นความสุขที่ สิ่งที่เราไม่เคยได้เรียนเราได้เรียนจากผู้รู้ และเราได้ต่อยอดเราได้ส่งต่อผ่านให้กับสัตวแพทย์ท่านอื่นเราได้ส่งต่อเคสซึ่งกันและกันแล้วก็ได้ดูแลสัตว์ที่อยู่ในประเทศไทยของเราพร้อมๆกันนะคะและเราเองเราก็มีการอบรมสัตวแพทย์ทั่วประเทศที่เกี่ยวกับเรื่องหัวใจเพราะฉะนั้นก็เป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่อยากให้สัตวแพทย์ทั่วประเทศถึงแม้ทำไม่ได้ก็อย่างน้อยส่งข้อมูลมาส่งสัตว์มาแล้วก็มาช่วยกันทำก็ทำให้ วิทยาการทางสัตวแพทย์น่าจะเจริญขึ้นค่ะ
มูลนิธิอนันทมหิดล หนึ่งในพระราชดำริ เพื่อพัฒนาคน พัฒนาชาติ